ครับแส้ของความรักเนี่ยมันเคี่ยนเข็นทุกหัวใจที่แวะเข้าไป เกี่ยวข้องนะครับหรือบางอาจเข้าไปข้องแวะกับมันนะ เพราะฉะนั้น <coughs> โดยเฉพาะวัยรุ่นนะครับที่ ยังประเภทไก่อ่อนยังอ่อนด้อยทางด้านประสบการณ์ด้านความรักอยู่นี่ก็มักจะ เกิดการเจ็บปวด กันทุกคนนะครับเพราะว่า กิเลสตัณหาอุปาทานเนี่ยไม่เข้าใครออกใครนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง เดินทางผ่านความรักได้หลายหนก่อนจึงจะซาบซึ้งนะครับ ในเรื่องความรักนี้ ทุกคนก็ยังหวั่นไหวนะครับแม้ คนมีอายุแล้วก็ยังมีการฆ่าตัวตายอยู่ก็มี เพราะนั้นก็ต้องเข้าใจการบริหารจิตของตัวเองด้วยนะครับถ้าหาก เผื่อว่ามีความผิดหวังขึ้นมาก็ต้องอยู่ได้กับชีวิตของตัวเอง ทีนี้ก็ไม่ใช่เรื่องราวที่หนักถึงขนาดนั้นนะครับเป็นเรื่องเบาๆที่ มีประสบการณ์มาในระดับหนึ่งนะครับ <coughs> ก็เป็นที่มาของบทกวีที่มีชื่อว่า ยังจดจำรอยจูบเธอ นะครับ ฟังดูว่าเป็นอย่างไร ดังรอยสักลึกในดวงใจฉัน แม้จะเนิ่นนานวันยังฝันเพ้อ คล้ายวันวานรสรักที่ได้เจอ จดจำรอยจูบเธอชั่วนิรันดร์ แม้ความจริงล่วงผ่านเนิ่นนานปี ความรู้สึกดีๆที่คงมั่น ไม่เคยคิดว่าจะมีวันนั้น วันที่เรารักกันฝันคู่เคียง จำได้ไหมความหวังริมฝั่งน้ำ ตั้งแต่เช้ายันค่ำเจื้อยแจ้วเสียง บนโขดหินสองเราเฝ้ามองเมียง จำนันจาร่ายเรียงสองหัวใจ หลุดมิตินำโชคสู่โลกสวย ปริมสุขด้วยรอยยิ้มพริ้มสดใส กามเทพแผลงสอนซ่านทรวงใน สายน้ำแทบหยุดไหลฟังสองเรา กาลเวลาแยกย้ายเราไกลห่าง รักจึงแพ้ระยะทางพร่างพรายเหงา ทิ้งอดีต ฝังความหมายไว้เพียงเงา ยังรักเธอมิบรรเทาเบาบางลง เมื่อไรใจรันจวน ทวนความหลัง มาพลอดรักริมฝั่งดังประสงค์ อยากทบทวนรอยจูบจากอนง ว่ารสชาติยังมั่นคงหรือเปลี่ยนไป